การสืบสวนในตึกซิโน-ไทย การตรวจสอบธุรกิจที่ขยายผลโยงกับเครือข่ายที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกง กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดีเอสไอ ทำการสอบปากคำสองผู้ถือหุ้นชาวไทยของบริษัท ปริ้นซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ที่อาคารซิโน-ไทยทาวเวอร์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสอบถามถึงการดำเนินธุรกิจและความเชื่อมโยงกับเครือข่าย ปริ้นซ์ กรุ๊ป ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายฉ้อโกงและฟอกเงินในสหรัฐอเมริกา การสืบสวนนี้เกิดจากความต้องการในการตรวจสอบธุรกิจของบริษัท ปริ้นซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งเช่าพื้นที่ในอาคารซิโน-ไทย เพื่อใช้เป็นสำนักงานและมีการข้อสงสัยว่าบริษัทนี้อาจมีความเชื่อมโยงกับเครือข่าย ปริ้นซ์ กรุ๊ป ซึ่งถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกง และใช้แรงงานบังคับในศูนย์สแกมเมอร์ที่กัมพูชา แต่ที่น่าสนใจคือบริษัท ปริ้นซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ถูกตรวจสอบ ในขณะที่มีผู้ถือหุ้นชาวไทยสองรายเป็นผู้ให้ความร่วมมือในการสืบสวน แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปใดๆทางกฎหมายที่ชัดเจนว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่าย ปริ้นซ์ กรุ๊ป หรือไม่ นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การสืบสวนนี้เป็นการดำเนินการตามสำนวนสืบสวนที่ หนึ่ง สาม สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบความเชื่อมโยงทางธุรกิจของบริษัท ปริ้นซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ภายในประเทศกับเครือข่าย ปริ้นซ์ กรุ๊ป ที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงและฟอกเงิน และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ การสืบสวนนี้อาจเปิดโอกาสให้เห็นภาพทั้งหมดของเครือข่ายที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงและฟอกเงิน ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะติดตามว่า ดีเอสไอ จะสามารถตรวจสอบความจริงและค้นพบข้อเท็จจริงได้อย่างไร คุณคิดว่าการสืบสวนนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ใดบ้าง คุณเห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบความเชื่อมโยงทางธุรกิจ ในกรณีเช่นนี้หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น